ครับป้องป่วยพบผมเพชรจักรพัน์สวัสดิ์ชินสุวง์หมอสวัสดิแพทย์แผนไทยเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม13สยามไทยันาคารพุทธสุขบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบทบทวน,นันาคารพุทธพุหัสตีห้าถึงหกโมงเช้าเราพบเ,เป็นประจำนะครับถ้าอยากดูรอบทบทวนก็เข้าไปที่ยูทูบค้นหานที่มีแบบแป้นขยายครับคดหา ป้องป่วยเขียนเป็นภาษาไทยท่านก็จะเลือกอ่านได้ตามใ่ชอบตอนนี้เรามาพูดถึงโรคโรคมซึ่งมันมาแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะแต่ว่ามันไม่ธรรมดานะครับอันนี้เจ็บหน้าอกเหมือนเหมือนกบมีอะไรมาทับที่หน้ามันเกิดจากหลอดเลือดเห็นไหมตัวบนนะครับหลอดเลือดมัน ป่งส,สบายเขาไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดไปลายๆมาๆทำให้หลอดเลือดผนังมันแข็งตัวหรือมีอะไรอุดตนะะันอันกลางเราก็มาอุดทั้งหมดเราก็จะมีอาการเจ็บเราวหรือหัวใจวายเสียชีวิตได้เลยนะกว่าจริงๆนะครับแล้วเราก็มาดูเอ้ยแล้วมันเป็นยังไงเกิดได้อย่างไงนะก็มาเราก็มาค่อยๆคุยกันว่าเกิดได้อย่างไง นะครับก็มาถึงตรงนี้ครับมีเล่าให้กันฟังต้องเล่าให้กันฟังด้วยนะนะค,คือวันเจเนนี่ทาไว้ตนะั้งแต่เมื่อวานแล้วมันไม่มีเสียงไม่มีเสียงก็มาเล่ากันใหม่นะครับมาเล่ากันใหม่เรามาว่าเรื่องการที่เราอยู่ๆเนี่ยครับตอนนี้มีเยอะนะช่วงนี้ใครเห็นคลิปไหม เป็นคลิปที่คนตีแบดนะครับตีแบดท,ท่านก็ตีทองท่านดีๆเดินออกมาเอาน้ำเข้ากลับมาเดินออกมาจากห้องน้ำรวมตึงเสียชีวิตเลยครับใครจะนึกใครจะฝันว่าแกจะเสียชีวิตดังง่ายๆอย่างนั้นนะนะก็มาเราก็ต้องมาเล่าให้กันฟังว่าความจริงอาจจะเกิดจากเรื่องนิดเดียวเองนะเรื่องนิดเดียวเรื่อง ขาดพิจิมินีบส12ก็ทําให้ตายได้เลยแล้วเราจะทํำยังไงเราจะรู้ตัวยังไงเราจะทําให้มันอยู่รอดปลอดภัยจากโรคเนี่ยคือมันไม่ใช่โรค <c oughs> ความจริงมันไม่ใช่โรคมันเป็นโรคร้ายเชือ้อไร้ายเชื้อเรื้อรังมันไม่มีการอักเสบการอะไรให้รู้ทั้งนั้นแหละนะครับเพียงแต่ <c oughs> เรารับประทานอาหารจะอาจจะ เราทานของหวานมากไปหน่อยนะครับขาดวิตามิน B12 นะแล้วมันก็เรื่องราวว่าค่อยๆมากันใหญ่เลยนะ <c oughs> ขอโทษครับเนี่ยอาการอแอมกกไอย่างนี้ชักหน้ากลัวนะนะนะาหากแม่้ใส่หน้ากายจะไปยุข,ข้างหลังเขานะครับไม่่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะ ก็มาถึงเราก็มาเล่าต่อครับแล้วกัน <c oughs> เราว่าพอเจ็บหน้าอกอย่างนี้นะครับเราก็มาถึงตรงนี้ก่อนจะเจ็บหน้าอกเรามาดูตรงนี้ก่อนอาการขาดวิตามินบีสิบองเนี่ยเราเริ่มมีซีดตาเราซีดซีดคือดึงดึงหนังตา,างล่างลงมาเราดูซิปกติเขาแดงของเรามันซีดๆเดินไม่ค่อยไหว ขาชาความจำทักไม่ไหว <c oughs> คือเป็นอาก,การของเริ่มลืมนูม่นล,ลืมนี่ว่าะคร,ะรดีนี่นี่คือการเตืออลิินแดงลิ้ิแดงหิ้อฟีบารมีแผลบางคนคิดว่าเป็นโระขาดวิตามินบีมีสองทายังไงก็ไม่หาย อย่างนี้ครับแต่ว่ามันเริ่มขาดละพอมันเริ่มขาดแล้วม,มันเยวโรคต่างๆจะขาดวิตามินบีสิบสองมันมาเยอะแยะหมดเลยนะครับอะเราก็เริามาดูต่อนะครับ <c oughs> ปัญหาคืออาหารบีสิบสองเนี่ยบีบีสิบสองมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่นมมีอยู่ที่ไข่อยู่ในเนื้อแดงนะครับเนื้อไก่ ในหอยเยอะหมดอันนี้มันก็จะมีปัญหาสำหรับคนที่รับประทานอาหารมาังสาวิรัสเอ็ดไหมเขาไม่ได้เขียนอะไรให้ว่ามันมีพืชผักที่มีสองให้เราเลยแ้วยยังไไอป่ แล้วก็มาดูแล้วยังไงก็ไม่ยังไงเราก็ต้องรับประทานอาหารพวกนี้ให้ครบหมู่นะครับนมไข่นมไข่เนื้อแดงเนื้อเป็ดเนื้อไก่แล้วก็หอยอันนี้มีบีบสอบเยอะปัญหาก็คือว่าพวกที่แพทย์ทางเลือกบางแพทย์รับถ้าไม่ให้ไม่ให้ดื่มนมเลยก็ไข่ก็พอไหว ไข่ไปเราก็ถูกอบลมไปอีกว่าจึงไข่เยอะๆเดียวจ้องปัญหาเรื่องคอเรื่องสระอะไรต่ออไรใช่ไหมเราก็ต้องให้ต้องไม่กินลงนะเพราะเพราะเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูเอาที่พอเหมาะพอควรแต่เรื่องไข่ตอนนี้เขายอมแล้วนะครับไข่เนี่ยคือมีการทดลองว่า ชายไทยเนี่ยรับประทานไข่วาลสีฟอมเขาเคยทดสองสักสามเดือนเราบอว่าไม่มีปัญหาเรื่องไขมันเยอะเลยนะครับแล้วเขาก็มาบอกว่าเจ้าไขเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลก็อจินตนะครับแต่ร่างกายมันให้มีมาด้วยครับให้ตัวละลายไขยมันหน่อยับตัวละลายไขยมัน เพื่อไม่ให้มันมีกาไขมนันตุดตามมากนเถอะแล้วที่สําคัญที่สุดม,มีโคลีจะโคลีนเนี่ยครับเป็นสารที่บํารุงเซลล์สมองโดยตรงเลยพวกหลงหลง,ล,งลืมลืมไปเนี่ยจะโคลีนมันช่วยได้นะครับเราวิตามินเกลือแร่อยู่ในไข่เยอะมากนะครับเขาก็เลยบอกว่าเอาหน้าสักวันละสองฟองก็ได้แต่ทีนี้พอสองฟองก็เลือไข่ เจ้าไข่ที่มันมีปัญหาที่กินไข่เยอะๆแล้วมีปัญหามันไม่ได้มาอยู่ที่ไข่มันอยู่ที่น้ํามันที่เราทอดไข่เช่นจินไข่ดาวฟองหนึง่งท่านจะได้รับน้ํามันที่ท่านเอาไปเจียวไข่อย่างน้าก็สองช้อนชามันก็เยอะไม่ย่า้ท่านจะกินไข่ก็กินเป็นไข่ต้มไข่ลวกแล้วลมันก็เลื่อนไขมันก็ก็เลิกมาทันไป เนื้อแดงนะเนื้อไก่อันนี้ก็คมพวกมังสวาร์ตเขาไม่กินอยล้ใช่ไหมเราก็ต้องใช้ถ้าอยากได้วิตามินบีสองก็ได้จากการหมักนะครับคนจีที่กินเจตะปียตะชาติเลยแล้วเขาไม่มีเรื่องเจ้าขาดบีสองเพราะว่าเขาได้จากการหมักถั่ว ของเขานะครับทัวรเรือหมกักออกมาเป็นเต้าหู้ยี้นะตั้งแต่เต้าหู้ยี้เต้าเจียวแม้แต่ซีอิ๊วก็เกิดกจากการหมักทัวเหเลือนี่แหละครับสังเกตดูไหมพอลาหมักมากิีดมันก็จะเออเหอเลยนะแล้วหลังๆเนี่ยในประเทศไทยคนคนที่คนไทยที่รับประทานอาหารษางสัวลาห์ก็เริ่ม รู้จักวิวัฒนาการทำมาจากไหนครับก็เริ่มทำกะปิเจทำปลาเคม็มปลาเคม็มเจเคีืยมาจากผัก,นกเนี่ยครับตรงลพวกเนี่ยเขาจะเพิ่มวิตามินบี12ให้จากของพวกนี้ครับแล้วความจริงร่างกายเราอยากได้วิตามินบี12ต่อวันนี่น้อยมากนะครับเป็นไมโครกร,รัมหนึ่งหนึ่งต่อพันมิลลิกรัมเลยนะครับนิดเดียวเอง แต่มันขอให้ได้ยกเว้นทั้งมันไม่ได้ก็ยุบสำหรับหอยนี่ยครับหอยหนั่งลมดีสองเยอะมากเะเห็นว่าในพวกคินเจบางท่านอาจจะเพราะว่าป่วยเรือไงก็ไม่ทราบเกินมีทฤษฎีว่าจะาแม่กวดอิ่มอนุญ,ญาตให้ลับประทานหอยได้อันนี้ไม่รู้ใครเรียยเมื่อเรียกบาลีแต่สมัยไหนสมัยไหนก็พาะพวที่จะให้ ให้เฉพพวกที่กินเจแล้วอ่อนเพีย,ยคือแปลว่าขนาดกินต้าหู้ยงต้าหูยี้แล้วก็ยังไม่ได้ก็ไก็ใช้หอยเลยมีน้ำมันหอยเลยนะครับสำหรับพวกนี้แต่ว่าพวกที่เขาเจบริสุทธิ์เขาก็ไม่ไม,ไม่ไม่ไปคลอกแล้วเท่าไหร่หรอกะอ่ะ,อะเสร็จแล้วแล้วเขมาดูว่าแล้ Percutaneous coronary intervention also known as coronary angioplasty percutaneous coronary intervention also known as coronary angioplasty opens narrowed coronary arteries a small hollow tube called a catheter is inserted into an artery in the groin or arm and threaded to the affected artery a thin flexible metal wire is then advanced through this tube and past the site of blockage in the artery a second, smaller catheter is then inserted over the wire and threaded to the same artery. When it reaches the narrowed area, a small balloon on its tip is inflated to reopen the artery and flatten the blockage into the artery wall, while at the same time stretching the artery open to increase blood flow to the heart. Both catheters and the wire are then withdrawn.

จะไดรีใจีมันจะเข้าใจว่าหายจากโรคไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่เลยแบบผมเนี่เป็นตัวอย่างเมื่อสี่ปีที่แล้วมันแน่นหนกแล้วก็พอถานไปหายเลยแต่ความจริงก็ระวะังระมัดระวังตัวอยู่อีกสองปีต่อมาเป็นที่เก่าเลยครับมรูดตักเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะว่าที่ถานไว้น่ะมันเปลี่ยนเพียงแต่การกวาดบ้าน แต่เรายังเอาไขมันไปใส่แล้วเดี๋ยวมันก็จะตีบอีกใช่ไหมเราต้องไปถางมันดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่เราดูว่าถ้าเราอยากจะให้อาการอย่างนี้ไม่มีเราก็ต้องอย่าให้มีขยะในเส้นเลือดนะครับอย่าให้มีเจ้าไขมันตัวที่มันจะทำให้้อุดตันก็คือเคาเรียกว่า LDL low density cholesterol ที่มันจะไปุดอย่างนี้ครับ ก็พออย่างนี้ก็ทําไงวิธีจะทําของเขานะที่เราตกลงกันว่าเราจะทํายังไงกับมันก็คือเวลาเดือดเวลา30นาทีและตอนนี้มาสิ่งตรงนี้ครับตรงนี้สําคัญที่สุดสมัยก่อนเราพวดแต่เจ้าคอเสลสเตอรอรพอมาอันใหม่นี่ยครับ มันจะเกิดจากการขาดวิตามิน b 12นะครับเราดูตรงนี้จะตัวนี้คือโฮโมซิสตีนโฮโมซิสตีนก็เกิดจากโปรตีนที่เข้าไปในร่างกายแล้วเจ้ะโฮโมซิสตีนต้องสลายตัวให้เป็นเมทิโอนนนซึ่งจะไปเป็นสารบำรุงสมองอีกทีนะึงแต่ถ้าขาดวิตามิน b 12ขาดโฟลิก นะครับที่อยู่ในผักเขียวนะครับและขาดวิตามิน B6 อันนี้อยู่ในผักน,นแต่บแติบสอเนี่ยครับจะเป็นปัญหาสำหรับพวกที่าทานมังสวิรัตแต่ถ้ายอมทานไข่ก็ผ่านนะครับในไข่มี B12 ิให้มันก็ผ่านได้แล้วก็พวกพวกเจเากะปิเจ พวกที่จ่นเหม็นๆหน่อยนะครับมัอนปะลาร้านะครับจะผัดที่บัดเอาของจีนก็เต้าหู้ยี้เต้าเกี้ยวพวกนี้ได้หมดแต่ญี่ปุ่นเขามีเจ้าถั่วถั่วหน้าหัน้ถ่เหม็นๆ,ๆนะครับนักตกไออย่างนั้นก็มีเยอะเลยมีสองมีเยอะยอก็เราก็จะผ่านปลอดภัยดีแ้่โฮโมโซ,ซีสเตเนี่ยครับต้องับ ขาดบีบไม่ได้นะถนาขาดบีบสองเโม,โมซีีนที่ค้างเติมอยู่ในกระแสโลหิตน,น,นะครับมันจะทำให้เกิดการอุดตันเส้นเลือดได้แล้วก็หมอหลายหลายหมอหลงทางเรื่องนี้ครับตรวจคอเลสเตอรอลดีทุกอย่างดีหมดนะนักกีฬานักฟุตบอลหลายหลายนะักนะักที่เล่นฟุตบอลแล้วลมหัวใจวายตายเลยพวกนี้ไม่มีหรอกครับที่ จะมีคอเลสเตอรอลนะอเขาวิ่งเขาออกกำลังกายประจำแต่ถ้าพลาดตรวจโฮโมซีซีนเมื่อไหร่มันก็จะมีปัญหาเลยแล้วพวกนี้มันจะขาดบีเได้อย่างไงก็เกิดจากการกินเบียร์กินเหล้านะครับการกินกินเบียร์กินเหล้าอ้พวกนี้ครับมันจะยับยั้งการดูดวิตามิน B12 โดยเฉพาะเราทานอาหารที่มีบีเอมสองไรพอเรากิน เบียตามไปมันละลายไปหมดน,น,นะครับมันไม่เข้าไปในมันไม่ไปเป็นบ .12 ให้ร่างกายนะครับสุลวงตรงนี้เขาต้องดูแลกันหน่อยในประเทศไทยเดี๋ยวนี้มีตรวจแทนที่จะตรวจหาว่าขาดบี .12 ไหมก็ไปตรวจหาดูโฮโมซิสเีนเลยถ้โฮโมซิสเีนในในเลือดเรามีเยอะก็แปลว่าเราขาดบี .12 นะครับ ก็วิตามินบีนเวลาจะเติมเติมเต็มก็ไม่ได้ยากอะไรเขาก็ใช้เพียงแต่ฉีดเอาฉีดบีสองเอานะครับเดือดละผนมันก็จะผ่านะแ,แล้วถ้าเราเรารู้พวกเบียร์เหล้าเรามดถ้าอายุยังนุ่มนุ่มเน่านะครับไม่ได้มันงใเวลาบีน,นี่ถ้าเกียบมาเต็มนะก็เราต้องการเป็นไมโคกรกับเท่านั้นเองแล้วก็สำหรับ แนิดนึงสำหรับคนที่สววร้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟดรบาสท่านบอกว่าถ้าทำทุกวันทุกวันทุกวันเกินหกเดือนก,ก็กลัวจะขาดบีสิบสองเหมือนกันท่านก็ให้ใช้วิตามินบีคอมเพลตนะครับที่บวกบีสิบสองผสมไปในน้ำกาแฟที่เราสวร้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟบีสองจะถูกดูดซึมผ่านลำไส้ใหญ่ไปได้ด้วยดีก็อย่างที่บอก เราต้องการบีบสองคนนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากช้ย c o m p งไขเนี่ยตัวบ,บ,บีบสองใส่เข้าไปในน้ำกาแฟแล้วเราสวนน้ำพิกอัน12นาทีอาการจะขาดบีบก็เบาจใจลงนะว่าจิงๆ,ๆนะเสร็จแล้วก็ให้รู้ว่าเวลาเจ็บไข้ได้ปว่วยอะไรพวกนี้ครับต้องระมัดระวังน,นิดนึง นนีีี้้มมาใหอยวสวัสดีครับผมนายแพทย์พิวัตรเกียรตินะครับเป็นหัวหน้าศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลชมบุรีครับวันนี้จะขออนุญาตมาพูดเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะครับนะอัตราการตายนะอันดับ3นะครับนะรองจากผู้ป่วยมะเร็งและอุบัติเหตุ โรคหัวใจนะที่มีอัตราการตายสูงนะคือโรคก,กล้ามหัวใจตายเฉียบพลันนะซึ่งอัตราการตายสูงที่เราเก็บตัวเลกไว้คือประมาณ17หมายควาว่าผู้ป่วย 1, 100คนมาตาย17คนซึ่งมีอัตรา,ารที่สูงมากได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง ชายอายุ29ปีนะครับมาโรงพยาบาลด้วยกันข้อหลังจากคนไข้รหลเดียวกันนะครับหลังจากที่เมื่อเช้าที่มานี่ยซึ่งผู้ป่วยก็ผลการรักษาที่ดีนะครับสามารถเปิดหลอด Percutaneous coronary intervention, also known as coronary angioplasty, opens narrowed coronary arteries. A small hollow tube called a catheter. เดพอสังเกตแล้วนะครับก็แปลว่าถ้าเกิดมีอาการแน่นหน้าอกรู้สึกร้อนร้อนว่าเป็นลรกระเพาะไม่หายักทีไปหาหมอสะหน่อยนะเผื่อหมอก็จะได้ดูหัวใจให้เราหน่อยแล้นะแลก็มีวิธีจะดูแลกันกาค่อยมาคุยกันอีกทีครับวันนี้คุยแค่นี้เดี๋ยวพบกัเ,เด็กใจใครญี่ปุ่นเวลาคำผมเป็นสัจจพรสุว์สินสวงหมอสุวรร,ร์แพทย์แผนไใจสวัสดีครับ